สวัสดีครับ เอ่อวันนี้เราอยู่ บ่อน้องดีนนะ วันนี้ผมมาลอง แมทปลาตันครั้งหนึ่งในชีวิต ห้าสิบคันครับผม คนเยอะ แต่จะเทไปอยู่ท้ายบ่อกัน อืม แล้วก็ มีน้องมาช่วยดาบสองก็มนตรี ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง น้าพียิกยิกรัว หรือน้า น้าพีน้องน้ำผึ้งนะครับ เพราะเปลี่ยนชื่อช่องแล้วบางบางอันมันมันยังเป็นน้าพียิกยิกรัวอยู่ ครับผม ฝากกดติดตามด้วยนะครับ ครับผม สวัสดีครับ นี่ฮะ สวัสดีครับน้าบัตร
สวัสดีครับ
นี่น้าบัตร
ต้อง
นี่หมอชิดชัดๆเลยเนี่ย
ต้อง
ฮะ นี่หมอชิดเลยเนี่ยแท็กซี่ล้วนๆ
ต้องแท็กซี่ต้อง แท็กซี่อย่างเดียวนะครับ ต้องแท็กซี่นี่ครับ
นี่ครับผม
แท็กซี่
อ่า เอฟ ซี ใช้อยู่ โอเคครับผม เอาเนี่ย
ท้ายบ่อพร้อมยังครับ ท้ายพร้อมแล้วยกมือให้เห็นหน่อยนะครับ โอเคนะครับ เตรียมตัวครับเตรียมตัวครับ ห้า สี่สามสองหนึ่งไป เอามาครับ ระวังระวังคันเบ็ดกันด้วยนะฮะ นะครับ เหยียบ
ตีใกล้ไม่โดนเว้ย เออ ขวาครับผม ไอ้เหี้ยเอ้ยเข้าเกินทุกเม็ดเลย กูจะเปลี่ยนคันซะหน่อย
ไม่เห็นเหมือน
<laughs> เขาบอกว่าทำใจเล็กๆไว้แล้ว <laughs> นี่ครับ มือสองของเรา จะกู้สถานการณ์ได้ไหม
วันนี้ต้องเอาให้ได้สิบ
ฮะ
วันนี้ต้องเอาให้ได้สิบ
ได้สิบนะ
เอาให้ได้สิบ เอายัง
ถ่ายเลย ผมกลัวมันตายด้วยไงผมก็เลยเอาลงน้ำก่อนวะ
ตัวนี้เจ็บหนัก
นะชูชูดิ โอ้โห
ผมเหงือกหลุดไปตัวเลย
เลือดซกครับผมหัวจิก
ทั้งตัวเลย
น่าจะเจ็ดกรัม
เจ็ดกรัมตัวนี้เจ็ดกรัม
ของน้าเสกน้าเสก เหยื่อห้าเก้า นี่ครับ มือสองของเรา จะกู้สถานการณ์ได้ไหม
วันนี้ต้องเอาให้ได้สิบ
ฮะ
วันนี้ต้องเอาให้ได้สิบ
ได้สิบนะ
เอาให้ได้สิบ
เดี๋ยวน้ารบรบกวนเดี๋ยวคอยถ่ายแกให้หน่อย
เออไปไม้เดียวเลยตรงนั้น
เดี๋ยวจะถ่ายเหยื่อด้วยถ่ายยาวๆไปเลยไม่เป็นไร
อย่างนี้นะ
ครับเดี๋ยวผมไปตัดต่อเอา ให้แกเลี้ยงไปก่อนอย่าเพิ่งคีบตอนนี้
อืม
เอาแบบให้พิงแบบมันหมดแรงจริงอ่ะเล่นไปเลย
หมดแล้ว
โอ้โห
เดี๋ยวนี้อะไรเนี่ย นี่เหยื่ออะไรเนี่ยมันทำไมกัดดีอย่าง
นี่ครับผม
นี่เหรอ เอ
อ่า
อยึกยึกรัวนี่นะ
ครับผม
ยิกรัว
ครับผมขอบคุณครับ
เห็นไหมเห็นไหมผมบอกแล้วว่า
ครับผม โนครับผม สุดยอดไปเลย อ่ะอ่ะ
เด็กบ้านเฮ้ยทำไมวะทำไมทำไมเสียงหวานจัง
โทษนะโทษนะ Happy birthday
To you Happy birthday
Happy birthday
Happy birthday
เออ
Happy birthday to you
จ้าจ้า
ของเจ้าหน่อยดิ ของเจ้าเต็มหน่อย Happy birthday Happy birthday
กินเหล้าอีกว่า
Happy birthday to
อ่า
รวยๆนะพี่
สุขสันต์วันเกิดย้อนหลัง
อ้าวให้คุยเอง
อ่าอ่า
ให้คุยเจ้าของวันเกิดเองดูมันบอกให้
มันเกิดกับผมย้อนหลัง
โอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมเราก็ไม่มีอะไรจะให้ก็เป็นให้ปลาสดๆแล้วละกันปลาที่ไหนปลาที่ไหน
นี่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 
อ่า
โอ้โห
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนี่ย ปลาตัวสีสวยๆไหมครับปลา
สวยสวยมาก
สดๆเลยใหญ่ๆ
สวยมาก
หลักโลปลาหลักโล
ใหญ่ใหญ่ โลกว่าโลกว่า
ครับผมก็เห็นที่บ้านคนเยอะเอาไปสองตัว ครับผม
โอ้
ก็ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อ่า เนี่ยก็ร้านประจำผมเองแหละร้านข้าวหมูกรอบหมูแดงเนี่ยราชบุรีที่
ครับ
อันนี้ อันนี้แม่บ้านเราที่ที่ทำงานน้องเขาเป็นต่างชาติกำลังท้องอยู่เราก็เลยจะเอ่อให้ปลาไปกิน ไม่เก็บตังค์ไม่ให้ไม่ต้องเอาตังค์ให้ให้ไปกินให้ให้ลูกจะได้กินปลาด้วยหนูกินปลาลูกก็จะได้กินปลาจะได้แข็งแรงเพราะจะใกล้คลอดแล้ว
ค่ะ เหรอ ค่ะ ขอบคุณนะคะ
เออ อ่ะเปิดหนูเปิดไป หยิบหยิบไปหยิบตัวตัวบนเนี่ย ดูดิไหนตัวบนเออใช่ไหม
ตัวใหญ่มากเลย
ตัวใหญ่ไหม ตัวใหญ่ไหม
ค่ะ ตัวใหญ่ค่ะ
เออน่ะเอาไปกินซะไป
ค่ะ
พี่พี่ให้พี่ให้
ค่ะขอบคุณนะคะ
เอาไปเอาไปแช่ที่บ้านเพราะเดี๋ยวนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจจะฝากถุงล้างหน่อยถุงเนี้ยถุงเนี้ยล้างไว้ให้พี่ด้วย
ค่ะ ค่ะค่ะได้ค่ะ
เออ นะเอาไปกินนะ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
เพราะเดี๋ยวพี่จะอันนี้จะเอาไปให้อีกคนนึงนี่เหลือเหลืออีกตัว เอามาสี่ตัว
ค่ะขอบคุณนะคะ
ไอ้ร้านข้าวหมูแดงโอเค นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่ไหม
ค่ะ ตัวใหญ่นะคะ
ว้า โอเคจ้า
ค่ะขอบคุณนะคะ
กินลูกลูกจะได้กินด้วยแข็งแรงแข็งแรงกินปลาเออ
ค่ะ